รีวิว Desktop PC เล่นเกมได้ลื่น ดีไซน์มินิมอลสวยงามลงตัว จะไปทำงานก็ดี เล่นเกมก็ได้ ในราคาสุดคุ้มอย่าง Lenovo LOQ Tower 17 ตัวนี้เลย สวัสดีครับ พบกับรายการ เรียล Review นะครับ ในคลิปนี้AdminPong จะมารีวิวกับอีกหนึ่ง Desktop PC นะครับ ที่น่าซื้อเลย เหมาะเลยสำหรับคนที่ต้องการซื้อเอาไปเล่นเกม หรือเอาไปทำงานเป็นหลักนะครับ กับ Lenovo LOQ Tower 17 IAX10 นะครับ ที่ถือว่าเป็นเจนมาล่าสุดเลยแหละ ได้สเปคเป็น Intel Core Ultra 7 255 HX การ์ดจอแยกเป็น NVIDIA GeForce RTX 4060 ก็เรียกว่าเป็นสเปคที่แรงแน่นอน รองรับในการเล่นเกมสถิติได้อย่างลื่นไหลนะครับ หรือว่าเอาไปทำงานประมวลผลหนักก็ตอบโจทย์ช่วยเดียวกัน มีดีไซน์ที่เรียบง่ายดูดีนะครับ ตามสไตล์ของตัว LOQ Series เลย ถือว่าเป็นซีรีส์ที่เน้นการเล่นเกม แล้วก็ถือว่าเป็นรุ่นน้องรองจากซีรีส์ที่เป็น Legion กับราคาที่เข้าถึงง่ายเลยนะครับ อยู่ที่ 41,490 บาท เรียกว่าใครกำลังมองหาเครื่อง PC แบบตั้งโต๊ะนะครับ ที่รองรับในการทำงานในการเล่นเกม แล้วก็รองรับการอัปเกรดนะก็ได้เนี่ย รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกแรก ๆ ได้เลย สเปคเต็มๆของ Lenovo LOQ Tower 17 ตัวนี้นะครับ ประกอบไปด้วยในส่วนของตัวชิปประมวลผล CPU เป็น Intel Core Ultra 7 255HX ทำงานแบบ 20 Core 20 Thread นะครับ ที่ความเร็วสูงสุด 5.2 GHz โดยมี NPU มี Intel AI Boost เนี่ยรองรับการทำงาน AI อยู่ที่ 13 TOPS อีกด้วย ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง AI PC เช่นเดียวกัน จากการที่ใช้ชิปประมวลผลรุ่นนี้ เรื่องความแรงนี่คือหายห่วงเลยนะครับ รองรับการทำงานแบบ Multitasking ได้ เล่นเกมไม่ลื่นไหล เอาไปตัดต่อวิดีโอหรือว่า Process File ได้หมดเลย ซึ่งแม้ว่าจะเป็น CPU ในกลุ่มของตัวแล็ปท็อปในกลุ่มของตัวโน้ตบุ๊ก mobile นะ แต่ความแรงก็คือเทียบเท่ากับตัวเดสก์ท็อปเลยก็ว่าได้สำหรับการ์ดจอแยกนะครับ ก็จะเป็น NVIDIA GeForce RTX 4060 มีแรมการ์ดจอขนาด 16 GB เป็นแบบ GDDR6 ซึ่งก็เหมาะสมเลยในการเล่นเกมในยุคนี้นะครับ ทั้งแบบปรับความละเอียดเป็น Full HD หรือว่า Quad HD ก็ได้ ก็สามารถรีดเค้น frame rate ได้อย่างลื่นไหล หรือว่าใช้ในส่วนของตัว DLSS เพิ่ม frame rate ก็สามารถทำได้เป็นอย่างดีรวมไปถึงว่าถ้าใครจะเอาไปทำงานเกี่ยวกับ AI นะครับ การ์ดจอรุ่นนี้ก็ทำงานได้เช่นเดียวกัน โดยความจำแรมมีขนาด 16 GB เป็นแบบ 16 GB 1 ตัว มาตรฐานเป็นแบบ DDR5 bus 5,600 MHz ซึ่งเป็นแรม SO-DIMM RAM แบบโน้ตบุ๊กตัวเหมือนโน้ตบุ๊กเลยนะ รองรับการอัปเกรดนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 32 GB แล้วก็ในส่วนของตัวหน่วยความจำหลักอย่าง SSD M.2 NVMe PCIe ความจุ1 TB ก็มีให้เลย 1 ตัวด้วยกัน พร้อมกับรองรับการอัปเกรดอีก 1 ช่องทันทีอีกด้วย การเชื่อมต่ออื่นๆก็ถือว่าครบถ้วนนะครับ ทั้งพอร์ต USB Type A Type C พอร์ต LAN หรือว่าตัวที่เป็นพอร์ต HDMI DisplayPort ที่อยู่บนการ์ดจอแยก ก็มีตามปกติของ Desktop PC นั่นเอง การเชื่อมต่อไร้สายนะครับ ก็จะเป็นแบบ Wi-Fi 6AX Bluetooth เวอร์ชัน 1.2 แล้วก็ในส่วนของตัว Power Supply นะครับ เป็นแบบ 500 วัตต์นะ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนสำคัญเลยจากการที่เป็น Desktop PC จากแบรนด์ Lenovo นะครับ มาพร้อมกับตัว Windows 11 Home เราสามารถใช้งานได้ทันทีเลย ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแต่อย่างใดแล้ว แน่นอนว่านะครับ มาพร้อมกับตัวเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดในชุดในกล่องเลย การรับประกันเป็นแบบ 3 ปี Premium Care ก็คือเป็นแบบ On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้านเลยนะครับ กับราคากลางอยู่ที่ 41,490 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมเลยกับสเปค กับฟีเจอร์ และบริการหลังการขายแบบนี้ คราวนี้ผมเองจะมาสรุปจุดให้ฟังกันนะครับ กับ Lenovo LOQ Tower 7 นะครับ ที่ลองใช้งานมาประมาณนึงเนี่ยว่าชอบตรงไหนนะครับ มีข้อควรรู้อะไรบ้างนะครับ จุดเด่นเลยที่ผมชอบก็คืออย่างแรกนะ คือจากการที่เป็นแบรนด์ Lenovo นะครับ เรียกว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาตั้งใจทำแหละกับ Desktop PC นะครับ ที่มีการผสมผสานระหว่างตัว CPU ที่เป็นโน้ตบุ๊กแต่ก็เป็นกลุ่มแบบ HX นะ ก็คือตัวแรงเลย แล้วก็การ์ดจอแยกก็เป็นแบบ Desktop นะครับ เพื่อทำราคาให้เราเองเนี่ยสามารถเข้าถึงกับตัว Gaming Desktop ได้ง่ายยิ่งขึ้น มาพร้อมกับตัวฟีเจอร์ที่ครบครันเลย เพราะเชื่อว่าหลายคนก็ต้องการเครื่องเล่นเกมสักเครื่องหนึ่งเนาะ แล้วมองว่าโน้ตบุ๊กอาจจะไม่ตอบโจทย์เขา อยากได้เป็น Desktop PC มากกว่า ส่วนพวกเมาส์คีย์บอร์ดหน้าจอเนี่ย เดี๋ยวไปซื้อหาเองก็ได้ ก็จะเหมาะสมเลยกับคนในกลุ่มนี้ ต่อมานะครับ ก็คือตัว CPU Intel Core Ultra 7 255HX เป็นสถาปัตยกรรมแบบ LX HX นะครับ แม้ว่าจะเป็นแบบ mobile เป็นแบบแล็ปท็อปนะ แต่ความแรงเนี่ยความทรงพลังนะครับ บอกเลยว่าเทียบเคียงกับตัวเดสก์ท็อปได้สบายๆเลย จากทั้งตัวเทคโนโลยีนะครับ Core Thread ที่เยอะเป็นแบบ Hybrid Core ด้วย มี NPU ด้วยนะ รองรับการประมวลผล AI โดยเฉพาะทำให้ถ้าใครนะครับ อยากจะซื้อไปใช้งานแบบแรงหลาย ๆ ปีเนี่ย ผมว่า CPU เบอร์นี้เนี่ยคือหายห่วงเลย ต่อมาก็คือตัวการ์ดจอแยกนะครับ อย่างตัว GeForce RTX 4060 ก็ถือว่าเป็นตัวการ์ดจอแยกที่แม้ว่าจะไม่ใช่รุ่นใหม่ แต่ยังเป็นรุ่นที่ยังแรงอยู่ แล้วก็เป็นรุ่นที่ให้แรมการ์ดจอมาขนาด 16 GB เลยนะ เรียกว่าเหลือเฟือเลยในการเล่นเกมในยุคนี้แล้วก็อีกหลายปีถัดไป กับกราฟิกประมาณแบบกลางๆ หรือว่าสูงกับ resolution ที่เป็นแบบ Full HD หรือว่า Quad HD หรือว่าถ้าใครคิดว่าใช้ไปสักพักนึงแล้วนะครับ ผ่านไป 1 ปี 2 ปี อยากจะอัปเกรดเป็นการ์ดจอ RTX 50 ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องตัวดีไซน์นะครับ ผมชอบนะ กับตัว LOQ Tower 17 Gen ใหม่ตัวนี้ หน้าตาเนี่ยเขาดูมินิมอล ดูลงตัวกับ sizing นะครับ เป็นแบบโพลิมา 17 ลิตร ก็คือไซส์เนี่ยไม่ใหญ่เลยนะ จะวางบนโต๊ะก็ได้ไม่เกะกะ หรือว่าจะวางข้างล่างก็ได้ เรียกว่ากินพื้นที่น้อยเลยดีกว่า น้ำหนักก็อยู่ที่ 6.7 กิโลกรัม ก็ถือว่าไม่หนักจนเกินไปนักนะครับพอที่จะเคลื่อนย้ายได้ภายในบ้าน ด้านหน้าเองก็จะมีไฟ LED สีขาวเนาะ แสดงสถานะนะครับ สามารถปรับแต่งได้ประมาณนึงผ่านตัวซอฟต์แวร์ Lenovo Space ของเขา แล้วก็ในการใช้งานจริงนะครับ เรื่องของความดังพัดลม เฮ้ย พัดลมค่อนข้างเบานะ เนี่ย ถ้าเราเปิดแบบ idle ปกตินะครับ ก็คือเงียบ เงียบกริบเลย ถ้า Full Load เองเนี่ยอาจจะมีเสียงดังสักหน่อย แต่ส่วนตัวถือว่าเสียงเบากว่า Desktop PC เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยมากแล้ว อีกเรื่องนึงคือการเชื่อมต่อนะครับที่ครบครันเลย เราเองเนี่ยสามารถใช้งานกับอินเทอร์เน็ตไร้สาย Wi-Fi เนี่ยได้เลยนะ คือถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น Desktop PC ที่เราต้อง DIY เองเนี่ยนะครับบางทีต้องซื้อการ์ด Wi-Fi ต้องซื้อบลูทูธเองมาต่อ ถ้าอยากจะให้มันมีมาเลยในบอร์ดเนี่ยก็ต้องซื้อบอร์ดที่มันแพงกว่านี้เยอะนะครับ แต่ว่าตัวนี้คือครบเลยในส่วนตัวไร้สาย แล้วก็แบบมีสายเนาะอาจจะมีพอร์ตไม่แบบมากเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน เพราะว่าด้านหลังก็มีด้านหน้าก็มี สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการรับประกัน มีประกันแบบ 3 ปี Premium Care เลย On-site Service ถึงบ้านนะครับ ถ้ากรณีที่มีปัญหาไม่ว่าอะไรก็ตามแต่นะครับ เราเองเนี่ยไม่ต้องยก PC ตั้งโต๊ะไปที่ศูนย์เลยนะ ติดต่อพนักงาน ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ เดี๋ยวเขามาจัดการที่บ้านเลย ที่สำนักงานที่โรงเรียนก็แล้วแต่เถอะ เรียกว่าเป็นหนึ่งบริการหลังการขายและการที่เรามั่นใจ แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายได้ เมื่อเทียบเคียงกับในกลุ่มของ PC ที่เราต้อง DIY ขึ้นมาเอง อันไหนเสียก็ต้องแยกชิ้นไปส่งศูนย์นะครับจะแบกไปทั้งหมดก็ต้องเสียเวลาให้ช่างมารื้อเสร็จแล้วเราต้องแบกเครื่องกลับ อันนี้ไม่เกิดขึ้นกับตัว Lenovo LOQ Tower 17 นะครับ ตัวนี้อย่างแน่นอน ส่วนข้อมูลก่อนซื้อนะครับก็มีอยู่เล็กน้อยในการ อย่างแรกเลยที่เราต้องรู้กันนะ ก็คือตัว RAM นะครับ ผมคิดว่า RAM 16 กิกให้มาแล้วเนี่ยมันก็เพียงพอแหละต่อการใช้งาน แต่เชื่อว่านะถ้าเราเพิ่ม RAM นะครับจาก 16 กิกเป็น 24 กิกะไบต์หรือว่าเป็น 32 กิกะไบต์เนี่ยมันก็จะเหมาะสมกว่าในการใช้งานในยุคนี้ หรือว่าอีกหลายปีถัดไป แล้วก็ราคาของ RAM ในยุคนี้เองเนี่ยมันไม่ได้แพงแล้วเนาะแนะนำว่าจริงๆแล้วซื้อมาใน day 1 นะ เราสามารถซื้อแรม 16 กิกมาใส่ได้เลย รวมเป็น 32 กิกะไบต์แล้วก็ใช้งานยาวๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นข้อจำกัดในการอัปเกรดในส่วนตัว CPU นะ CPU ตัวนี้นะครับเขาทำแบบฝังบอร์ด เราเองเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับทำให้ถ้าคาดหวังนะครับอยากจะเปลี่ยน CPU เนี่ยบอกเลยว่าทำไม่ได้ แต่ส่วนตัวเลขผมบอกเลยว่า CPU เบอร์นี้นะครับ Core Ultra 7 255HX ใช้งานได้ยาวๆเลย ยังแรงยังทรงพลังอีกหลายปีนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยผมว่าเปลี่ยนเครื่องเลยดีกว่า ตอนที่เราทำได้ก็คือการอัปเกรดตัวการ์ดจอใหม่ อันนี้ทำได้ไม่ยากนะ หรือว่าในส่วนของตัวการใส่ SSD เพิ่มเติมไปได้ หรือว่าใส่เป็นแบบ Storage Hard Disk 3.5 นิ้ว SATA 3 ก็สามารถทำได้เหมือนกัน หรือว่าถ้าใครอยากจะเพิ่มเติมพัดลมนะครับ ก็สามารถติดเพิ่มได้เลยนะ เพราะว่า Lenovo LOQ ครั้งนี้เขารองรับในส่วนนี้อยู่แล้วนั่นเอง ก่อนไปดูการเล่นเกมกันนะครับ พาดูตัวซอฟต์แวร์ก่อนกันแล้วกันอย่าง Lenovo Legion Space นะครับ ถือว่าเป็นตัวซอฟต์แวร์ Unity เลยในการปรับแต่งเนาะ หน้าหลักเนี่ยนะครับก็จะเป็นการปรับโหมดว่าเป็น Balance นะครับหรือว่า Performance นะครับถ้า ใช้ทั่วไปนะครับดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตทำเอกสารเนี่ย Balance พอแล้วแต่ถ้าเน้น เล่นเกม หรือว่าประมวลผลหนักๆก็สามารถปรับเป็นตัว Performance ได้นะครับนอกจากนี้เองเนี่ยก็จะมีตัวการปรับแต่งไฟนะครับด้วยนะ ด้านหน้าเองเนี่ยจะมีไฟ LED อยู่ที่ตัวเครื่องนะครับ Away ก็คือการติดตลอดเลยนะครับ Fast Blinking นะครับก็จะเป็นการกระพริบแบบเร็วๆ Slow ก็จะกระพริบแบบช้าๆ และ Blinking นะครับเป็นการแบบกระพริบแบบไม่ดับนะครับหรี่แล้วก็ติดขึ้นมาใหม่ก็เรียกว่าเป็นลูกเล่นเป็นกิมมิคนิดนึงก็แล้วกันแล้วเราเองก็สามารถปรับความสว่างได้ประมาณหนึ่งในกรณีที่แบบมันรบกวนสายตาเกินไปนะครับหรืออยากจะปิดไปเลยก็ได้นะครับต่อมา Game Store นะครับก็จะเป็นศูนย์รวมเกมเลยของทาง Legion Space เรียกว่าเราสามารถซื้อเกมผ่านทางนี้เลยนะครับรวมไปถึงยังมีส่วนลดพิเศษอีกด้วย ถือว่าดีนะถือว่าดีเลยนะครับ Library ก็เป็นศูนย์รวมเกมของในเครื่องเราว่ามีเกมอะไรบ้างสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Gaming Zone จะมีตัวฟีเจอร์ Game Clip Master ก็คือการที่บันทึกคลิปอัตโนมัตินะครับจากในการเล่นเกมของเราเราไปโชว์ที่อื่นได้ต่อว่าเถอะนะครับ Game Companion นะครับก็จะเป็นการมี ตัว cheer up ของเราเมื่อเราชนะในเกมนะครับหรือว่าทำภารกิจสำเร็จในเกมเนี่ยก็จะมี noti แจ้งขึ้นมานะว่าเราเนี่ยเจ๋งขนาดไหนประมาณนั้นเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมกันดีกว่า ทดสอบเล่นเกม Doom The Dark Ages นะครับก่อนอื่น ผมพาดู Setting ก่อนดีกว่านะ ตัวกราฟิกนะครับแน่นอนเราใช้ตัวจอ Lenovo นะครับ R27QE Gen 2 นะครับแล้วก็เราปรับ Resolution นะครับเป็นแบบ Native เลยก็คือ Quad HD แล้วก็เราปรับในส่วนของตัวที่เป็น กราฟิกนะครับเนี่ยเป็นแบบ Ultra Nightmare แหละแล้วก็ปรับในส่วนของตัว DLSS นะครับเป็น Performance แล้วก็คูณ 2 นะครับประมาณนี้กับ Setting ไปดูว่ามันลื่นแค่ไหนกันดีกว่านะก็วิ่งอยู่ที่120นะครับ ก็มีขึ้นลงบ้างแหละ ตัว GPU ก็ทำงานอยู่ที่ 99% นะครับคือเต็มที่เลยแหละตัว CPU ทำงานอยู่ที่ 30-40% แล้วแต่จังหวะนะครับใช้แรมไปก็อยู่ที่13 กิกกว่าๆแหละก็เรียกว่า frame rate 100 กว่า ปรับกราฟิกแบบสุดเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะ ผมว่าก็ไม่แย่นะ จริงๆถ้าอยากจะเลื่อนกว่านี้ก็ลองปรับ ลงมากว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยเดี๋ยวลองกันดูดีกว่า นะว่ามันได้ประมาณไหน โอเคผมมาลองปรับกราฟิกกันดูดีกว่าว่าถ้าอยากได้เฟรมมากกว่านี้ลองปรับที่ resolution ดูนะเป็นแบบ Full HD นะ ดูซิเฟรมจะขึ้นมาที่เท่าไหร่นะครับส่วนค่าอื่น เหมือนเดิมหมดเลย โอ้มีผลชัดเจนนะ อยู่ที่ 150 นะครับ บวกลบกันแล้วกัน เรียกว่าถ้าใครอยากได้เฟรมลื่นๆ ผมก็มองว่าปรับ Full HD ก็ลื่นกว่าแหละ ได้เฟรมกลับมาประมาณ 20-30 เฟรม แล้วแต่จังหวะ แล้วแต่ช่วงนะครับ แล้วแต่การ rendering จากตัวฉากแหละ ใช้ได้นะ กับการเล่นเกมนี้ Doom The Dark Ages นะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อที่อีกเกมดีกว่า ทดสอบอีกเกมนะครับ กับตัว Forza Horizon 5 นะครับ บอกเลยว่าเป็นเกมแข่งรถที่ใช้กราฟิกประมาณหนึ่งนะ frame rate ที่ได้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 70 80 100 แล้วแต่การ render ฉากนะ แต่บอกเลยว่าภาพก็ถือว่าลื่นไหลนะครับ สวยงามประมาณนึงแหละ ผมปรับกราฟิกก็คือสุดนะ แล้วก็ resolution แบบ Quad HD แหละนะครับ ตามตัวหน้าจอเลยแหละ เนี่ยเห็นไหมแต่ว่าถ้าเราขับในเมืองเนี่ยมันก็จะมี การ rendering ที่ไม่ซับซ้อนเท่ากับตัวแบบฉากต้นไม้แล้วกันใช้คำนี้ อยู่ที่ประมาณ 100 นะครับ บวกลบนิดหน่อย คราวนี้เดี๋ยวลองปรับดีกว่า นะครับว่า ถ้าอยากได้ เฟรมมากกว่านี้นะครับ จะลองปรับดู นะอย่างเช่นปรับ ตรง resolution กันแล้วกันนะ ว่าถ้าเป็น 2.5K นะครับปรับเป็น Full HD นะครับ แล้วจะเป็นอย่างไร แน่นอนว่าตัว ภาพเองผมมองว่า ก็ยังโอเคอยู่นะ ไม่ได้ดูแบบเอ๊ะมันสวยน้อยลงขนาดนั้นแต่อย่างใดนะครับ เฟรมก็ ขยับไม่เอ่ยให้รอมัน gen แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ประมาณ 100 อยู่นะ ส่วนตัว CPU นะครับ ตัวการ์ดจอก็ทำงานตามปกติเลย พัดลมจริงๆ พัดลมเองก็เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ ลองแล้วเหมือนเฟรมจะขึ้นมาแล้วมัน gen แล้ว ขึ้นมาประมาณที่ 10 ประมาณ 10-20 เฟรมได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะกับการเล่นเกม Forza Horizon ส่วนตัวผมมองว่าถ้าจะเล่นแบบจริงจังเนาะ ผมว่าปรับเป็น Full HD ก็เพียงพอแล้วกับเกมนี้นะครับ โอเค เกมที่เหลืออื่นๆก็ติดตามชมได้ตามกราฟพวกนี้ได้เลย พามาดูบททดสอบกันนะครับกับการ benchmark ต่างๆ เริ่มเลยจากตัว Cinebench 3 นะครับ คะแนน Multi-Core ที่ 28,233 คะแนนนะครับ สูงมาก ๆ เลยนะครับ Single Core ที่ 1,950 ก็แรงสมกับการที่เป็น Core Ultra 7 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย ถัดมานะครับกับตัว PC Mark 10 คะแนนที่ 7,948 ถือว่าสูงเช่นเดียวกันนะ ในการทำงานแบบสาย productivity นะครับ multitasking content creator รองรับอย่างแน่นอน ต่อมานะครับกับคะแนนของ 3D Mark เน้นเรื่องของการประมวลผลเกี่ยวกับตัวการ์ดจอแยกเป็นหลักนะ คะแนนนะครับของตัว TranSpy อยู่ที่ 1761 ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ ก็ถืออยู่ในเกณฑ์ปกติของตัวการ์ดจอบนนี้แหละ ถัดมากับตัว SSD นะครับ ความเร็วในการเขียนและอ่านนะครับ อยู่ที่ 6,187 เขียนอยู่ที่ 4,718 เมกะไบต์ต่อวินาที ก็ถือว่าเร็วแรงหายห่วงแน่นอนในส่วนนี้ อุณหภูมินะครับ เมื่อทดสอบต่อเนื่องยาวนานนะ ทั้งการ benchmark ทั้งการเล่นเกม หรือว่า process อื่นๆทั่วๆไปนะครับ อุณหภูมินะครับ ในส่วนของตัว CPU ร้อนสุดนะครับ จากที่ 105 องศาเซลเซียส ส่วนตัวก็ถือว่าร้อนกว่าทั่วๆไป แต่บอกเลยว่ามันรองรับและก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ ในการใช้งานทั่วๆไป ในการใช้งาน full load ไม่มีปัญหากระตุกหรือว่าหน่วงแต่อย่างใดนะครับ การ์ดจอแยกนะครับร้อนสุดอยู่ที่ 86.1 องศาเซลเซียส ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเย็น โดยรวมนะครับ แม้มันอาจจะไม่ได้เย็นเจี๊ยบนะ บอกก่อน แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะ พามาดูดีไซน์ตัวเครื่องแบบเร็วๆนะครับ กับ Lenovo LOQ Tower 17 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีสีสันแบบ two-tone ด้วยกันนะ ตัวเคสหลักเนี่ยจะชื่อว่า Raven Black ก็คือเป็นสีดำด้านๆนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหน้ากากแบบพลาสติกนะครับ ชื่อว่า Lunar Grey อย่างที่บอกไปแล้วว่านะครับ ตัวเครื่องตัวนี้มีปริมาตรอยู่ที่ 17 ลิตรด้วยกัน ก็ถือว่าเป็น sizing ที่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ ผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เล็กได้ซ้ำน้ำหนัก 6.7 กิโลกรัม ก็พอยกไหวคนเดียวในการเคลื่อนย้ายก็ถือว่าทำได้ไม่ยาก อันนี้จากประสบการณ์ตรงเลยนะ แกะจากกล่องมา setting โต๊ะนู้น มาวางถ่ายโต๊ะนี้ก็ชิลๆ สบายๆสำหรับตัวดีไซน์ด้านหน้านะครับ ก็จะมีปุ่ม power นะครับ อยู่ 1 จุดด้วยกัน แล้วก็มีโลโก้ LOQ 1 จุด พร้อมกับมีลักษณะของโลโก้ Lenovo อีก 1 จุดนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อด้านหน้านะครับ ก็จะมี USB Type C 3.2 1 ช่องด้วยกัน Type A 3.2 อีก 2 ช่อง รวมไปถึงนะครับ มีช่องต่อหูฟังและไมค์ด้วยแบบ 3.5 มิลลิเมตรตามปกติเลย ด้านหลังนะครับ จะเห็นถึงตัวพัดลมความร้อนนะครับ 1 ตัวด้วยกัน แล้วก็มีพวกช่องเชื่อมต่อประมาณหนึ่งอย่างช่องต่อหูฟังและไมค์นะครับ HDMI out USB Type A 3.2 2 ช่อง Type A 2.0 อีก 2 ช่อง แล้วก็พอร์ต LAN RJ45 สำหรับตรงการ์ดจอนะครับ ก็จะมี HDMI 1 ช่อง แล้วก็มี DisplayPort อีก 3 ช่องด้วยกัน สุดท้ายก็จะเป็นช่อง Power Cord ในการเชื่อมต่อกับตัว Power Supply 500 วัตต์นะครับ ส่วนตัว Badge นะครับที่เป็นสเปคเนี่ยก็จะมี Intel Core Ultra ด้านหน้านะครับ ด้านข้างเองเนี่ยก็จะมี Badge นะครับบ่งบอกว่าเป็น Windows License ติดตั้งเอาไว้อยู่ แล้วก็จะมีแบตเรื่องตัวหลบเสียง Dynamic ติดตั้งเอาไว้นะครับ เรียกว่าโดยรวมนะครับ เป็นดีไซน์ที่ดูน้อยแต่มาก ดูลงตัว เชื่อว่าหลายคนที่มองหาคอมพิวเตอร์ที่เล่นเกมได้ลื่นนะ แต่ไม่ชอบดีไซน์ที่มันแบบเยอะแยะ ผมว่ารุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์เลย ในการแกะฝาเคสก็ไม่ยากนะครับไขน็อตออกมานะครับ ใช้มือเปล่าได้เลย แล้วก็สไลด์ออกมานะครับ ด้านในนะครับเราก็จะเห็นถึงตัวโครงสร้างของตัวเคสแหละ ก็เป็นเหล็กนะครับ แข็งทนทานเลย แล้วก็จะมีคานตรงกลางด้วยนะครับ ไว้เรียกว่าช่วยพยุง clamp ตรงตัวการ์ดจอแยกด้วยนะมองไปนะครับจะเห็นตัวเมนบอร์ดด้วยกันเมนบอร์ดเป็นของ Lenovo เองเลยนะ สีเขียวนะครับเรียกได้ว่า Lenovo ทำบอร์ด ตัวนี้อยู่แล้วนั่นแหละนะ เห็นถึงตัวพัดลมนะครับความร้อนของตัว CPU ด้วยกัน 1 ตัวนะครับ แล้วก็มี sink สีเงิน พัดลมด้านหลัง 1 ตัวด้วยกันตรงนี้นะ ส่วนตัวมองว่าพัดลมถ้าเพิ่มได้ก็จะอยู่นี้ในการ flow ลมจากด้านหน้าด้วยกันเนาะ ซึ่งเขามีช่องใส่อยู่แหละตามปกติเลย แล้วก็ตัวการ์ดจอนะครับ ก็เป็นแบบเรียกว่าพัดลมตัวเดียวนะครับ ไซส์ก็คือเล็กแบบมาตรฐานแหละตามปกติ ซึ่งในส่วนนี้ก็เรียกว่ารองรับการใส่การ์ดจอที่มันยาวกว่านี้ก็ได้นะครับ เห็นไหม เราก็เลื่อนเอาตรงนี้ ในการ clamp ตัวการ์ดจอเนาะ การเชื่อมต่ออัปเกรดนะครับ เห็นว่าแรมเนี่ยจะเป็นแบบ โน้ตบุ๊กเลยตัวสั้นนะครับ มีอยู่2สล็อตด้วยกัน ใส่ไปแล้ว 16 GB เราก็สามารถใส่เพิ่มอีก 1 ตัวด้วยกัน รวมเป็น 32 GB การเชื่อมต่อกับตัว SATA 3 นะครับ มี 2 ช่องด้วยกัน ในการต่อกับพวกฮาร์ดดิสก์ 2.5 นิ้ว หรือว่า SSD ก็ได้แล้วแต่ที่เป็นแบบมาตรฐาน SATA 3 ด้วยกัน ถัดลงมานะครับถึงตัว SSD ด้วยกันนะครับ มีอยู่แล้วนะครับ2ช่องด้วยกัน ใส่มาแล้ว 1 ตัว จะเห็นว่ามี sink ด้วยนะ เห็นไหม มี sink ด้วย เป็นแบบ1 TB 2280 ตัวยาว เราเองก็สามารถซื้อ SSD อีก 1 ตัวมาใส่เพิ่มได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็น power supply 500 วัตต์นะครับ เรียกว่าโดยรวมก็ ประมาณนี้แหละนะครับ ผมว่าสำคัญนะในการแกะออกมา ไม่ใช่แค่อัปเกรด แต่ว่าเราเองเนี่ยต้องคอยปัดฝุ่น ดูดฝุ่นจากตัวเครื่องด้วยนะ โดยรวม ฮาร์ดแวร์ภายในก็ประมาณนี้นะครับ สรุปรีวิวกับ Lenovo LOQ Tower 17 ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น Gaming Desktop PC ที่เป็น PC แบรนด์จาก Lenovo ที่น่าซื้อเลยเนาะ จากการที่เป็นสเปคนะครับ Intel Core Ultra 7 255HX การ์ดจอเป็น RTX 4060 RAM 16 GB SSD 1 TB ในการทดสอบเองนะครับ เล่นเกมทำงานประมวลผล ก็ถือว่าทำงานได้เป็นอย่างดี ลื่นไหลกับความแรงทั้งจาก CPU แล้วก็ตัวการ์ดจอ โอเคแหละ ตัวแรมเองถ้าอัพแล้วเชื่อว่าน่าจะแรงกว่านี้อีก หรือว่ารองรับการทำงานที่มันแบบ multitasking มากกว่านี้อีก ซึ่งในส่วนนี้เราก็อัพได้ไม่ยากเลย ส่วนตัวแล้วผมถือว่ามันเหมาะนะ กับคนที่ต้องการคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะสักเครื่องหนึ่งที่เล่นเกมได้ดีทำงานได้ลื่น ในราคาที่เข้าถึงง่าย แล้วก็คาดหวังเรื่องของตัวบริการการขายที่มันยอดเยี่ยม มันอาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าน่าสนใจ เพราะว่าถ้าใครคิดว่า เอ๊ะการ์ดจอมันอาจจะใช้งานได้เท่าไหร่กันนะ อนาคตอยากจะอัพก็ทำได้ อันนี้ก็ตามสไตล์ของตัว PC Desktop อยู่แล้วนั่นเอง เรียกว่าถ้าใครนะครับไม่อยากจะประกอบ PC ด้วยตนเอง แบบต้องไปหาซื้อCPU ซื้อเลือกเคส เลือกการ์ดจอ เลือกเมนบอร์ด ไหนจะต้องซื้อ Windows อะไรเส้นมาติดอีกนะครับบริการหลังการขายก็ต้องแบบมีปัญหาก็ต้องไปเคลมเองอีกนะครับ แบบแยกชิ้นเนี่ย ถ้าใครมองว่าวุ่นวาย ผมว่า Lenovo Tower 17 ตัวนี้รับจบได้เลย ประกัน3 ปี on-site ใช้งานได้ สบายใจหายห่วงยาวๆ ตลอด 3 ปี แต่ผมเชื่อว่านะ ยังไงซะเครื่องนี้ก็ใช้งานได้ยาวกว่านั้นนะครับ หมายความว่าประกันหมดแล้วเนี่ยมันก็ยังใช้งานได้อีก เพราะว่าสเปคมันยังแรงอีกหลายปีเลย เอาละครับก่อนจากกันไปเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้างกับ Lenovo Tower LOQ 17 IAX 10 ตัวนี้ก็สามารถมาบอกกันได้เลย สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ ชวนพูดชวนคุยได้เหมือนเดิมเลย ในคลิปนี้ เรียล รีวิว AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ